พอละอิ่ม
ลอเรน
ครับแม่
ไปก่อเรื่องอะไรมาอีก ไหนลองบอกแม่มาสิ ทำอะไรมา
มันก็
เอางี้ดีกว่าคือ ทายไปก่อเรื่องมาอีกใช่ไหม
เออ
แม่บอกแล้วว่าไงว่าห้ามก่อเรื่อง
อันนี้จริงมันก็เรื่องในโรงเรียนครับแม่
ทีหลังก็อย่าทำแบบนี้อีกโอเคไหมฟังพ่อฟังแม่บ้าง
ได้ครับแม่
โอ้ย
โอ้ยไอ้ขี้เมามาอีกแล้ว
อย่า คุยกันอยู่นะฮะคุยกันอยู่นะฮะ
นี่ที่รักฉันกำลังคุยกับลูกอยู่นะ
ฮะ อ๋อ
อืม
อ๋อเราเล่นอ๋อลูก
ฮะฮะอ๋อ
ไปกับพ่อไหมอ่ะข้างนอกอ่ะ
อ๋อได้ครับพ่อได้ครับ
อ๋อตามอะไรลูกตามอะไรตามอะไร
โอเคครับ แม่เดี๋ยวผมกลับมานะครับแม่
โอเคจ้ะ
บ๊ายบายครับ
เร็วเข้าเราเล่นเร็วเข้าเรารีบมาแล้วเราเล่นเร็ว
เดินดีๆนะ
เออ ลอเลนเร็วเข้าลูกพ่อเป็นสบายให้ลูกนะ <laughs> รีบๆมาแล้ว เร็วๆลูกเลย โอ้พ่อหนาวจังเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนลอเลนพอดีพ่อได้ยินมาจากเพื่อนของลูกน่ะเขาบอกว่าที่นี่มันหนาวน่ะไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยโอ้ไม่เห็นหนาวแล้วนะ ดูชุดพ่อสิ กระจอก ไปกันเถอะ ไปกันต่อดีกว่า ก็ถึงแล้วล่ะลอเลนนี่รีบมาเลยลูก
พ่อฉันเต็มไหมเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วล่ะลอเลนลูก
ครับพ่อ
ลูกหันหลังไปหันหลังไปหันหลังไปเดี๋ยวพ่อจะเรียกกลับมานะโอเคไหมรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ฮะ อ๋อ อ๋อโอเคครับพ่อ เซอร์ไพรส์อะไรวะเนี่ย อืม
รอเล่นลูกรอเล่นโอ้หันมาเลยหันมาเลยนี่ไง นี่ไงม้าของลูก
โอ้ย ม้าขาว
เออ
เฮ้ย
เออเออ
ออกมาครับพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีเอ้ย
ว้าว
ตั้งชื่อให้มันด้วยนะลูก
โอเคครับได้ครับ
โอเคโอเคเรากลับบ้านกันดีกว่านะลูกโอ้ยไปกันโอ้ยโอ้ย ไปไปไปรอเล่น
ครับ
เข้าบ้านแล้ว
โอเคครับ
ปล่อยมาไว้ตรงนั้นแหละ
แม่ครับแม่ครับ
ฮะ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับแม่
ฮะ โอเคมานี่มานี่มานี่แม่ไม่จะคุยด้วยนะ
ฮะอ๋อโอเคครับ ครับครับแม่แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีแม่เห็นใบประกาศรับสมัครนักเรียนที่โรงเรียน Katha Academy น่ะ
ฮะ
แม่เห็นว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ด้วยล่ะแม่เลยเซ็นเรียบร้อยแล้ว
ฮะโอเคครับ
ลูกก็เตรียมตัวให้พร้อมแหละ
โอเคครับ
ถ้าเราจะเอาไปดูก็
ฮะ
นี่เลย อ่ะลูกเอาไปดูนะ
ฮะ
เตรียมตัวให้พร้อมแหละอย่าไปเกาะเรื่องไม่ดีที่โรงเรียนใหม่ด้วยนะ
ฮะ ฮะ
ทำตัวดีนะ Lauren
โอเคครับแม่